สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำลาวของเรานะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ และก็สูตรเม็ดเดียวนะคะ มาแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เอามาดูกันนะคะ แนวทางของเรางวดนี้จะมาตัวไหนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคนเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์ไว้นะคะ กดเอ่อแจ้งกระดิ่งไว้นะคะ ทุกคนนะคะ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนเนาะทุกคนเนาะแจ้งเตือนเวลานี่ เอฟ ซี จะได้หาเจอนะคะ หาแนวทางเจอเนาะแอดวัสัน เอฟ ซี ว่าหาบ่พอเลยแนวทางงวดก่อนนี่ก็หลุดไปนะคะน่าเสียดายมากๆเลยนะคะนี่เนาะสูตรดั้งเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะไปสูตรอื่นเราก็มาสูตรดั้งเดิมกันก่อนนะคะสำหรับสายรูดนะคะ ทุกคน สำหรับสายรูดแอดให้หนึ่งหกนะคะหวยออกสองเจ็ดเจ็ดสี่นะคะสองเจ็ดเจ็ดสี่ทุกคนหวยออกสองเจ็ดเจ็ดสี่นะคะ เอาเลยค่ะแคปเอาค่ะทุกคนเอาลืมให้ดูนะคะ ทุกคนเอามาแคปเอานะคะ แนวทางนะคะ สูตรดั้งเดิมของเรานะคะนี่นะคะ สูตรดั้งเดิมให้ดูสูตรดั้งเดิมก่อนเลยนะคะงวดวันพุธนะคะแอดได้แปดเก้านะคะชนอาจารย์ปัญญานะคะแปดเก้านี่ชนอาจารย์ปัญญาเลยเด้อค่ะแปดเก้านะคะ เอาลองดูเด้อค่ะถ้าชอบนะคะค่อยจัดค่อยตามนะคะไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เลยนะคะทุกคนตัวนี้เป็นแนวทางสำหรับสายรูดเลยนะคะเป็นสูตรดั้งเดิมสูตรเก่าแอดนะคะทุกคนแปดเก้าค่ะเผื่อชอบนะคะ ชนแล้วนะคะชนอาจารย์ปัญญาเนาะแต่อาจารย์ฟันไปที่ ฟันไปที่เก่ามั้งถ้าแอดจำบ่ผิดต้องรอดูนะคะชุดสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสรุปให้เรื่อยๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวอัปเดตอัปเดตข้อมูลนะคะ อัปเดตข้อมูลอัปเดตแนวทางเนาะ เอาแคปเอาค่ะทุกคน นี่นะคะ เอาเลยบอกค่ะ มาดูเม็ดเดียวกันนะคะ เม็ดเดียวงวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งนะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ งวดก่อนนี่ แอดให้หนึ่งไปนะคะ หลุดไปแล้วสองงวดนะคะ หนึ่งก็ไม่มาเลยนะคะ ทุกคนเนาะ ให้หนึ่งไปหนึ่งก็ไม่มานะคะ เว้นศูนย์กับสองนะคะ สูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ งวดก่อนนี่บ่ได้บ่ได้ งวดนี้โอ้ยเขาในแม่เนาะ เอฟ ซี นะคะ มีทุก มีหนึ่งสี่นะคะ มีหนึ่งสี่ค่ะ ทุกคน มีหนึ่งสี่มาเจ็ดสี่น่าเสียดายนะคะ เอาหนึ่งกับเจ็ดเพิ่นว่าตัวเดียวกันในโบราณเพิ่นว่าเนาะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ ก็ไม่เข้านะคะ ผลหวยออกห้าสี่สองนะคะ เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ แบ่งหนึ่งให้แอดเนี่ยตัวหนึ่งกับบ่ได้ขี่งกคักจ้ะ อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ ไม่เข้าไปนะคะ มาดูงวดวันที่หนึ่งนะคะ งวดเก่าจบไปค่ะ งวดเก่าจบไปนะคะ งวดใหม่ต้องมานะคะ ทุกคนจบไปแล้วงวดเก่า เข้ามาเว้างวดใหม่กันเฮ้าบาทนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางนะคะ ทุกคนเป็นแนวทางหางเดียวเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวก็คือตัวรูดนะคะ ทุกคนบ่แม่นตัวนี้ ตัวนี้แอดก็จับตามภาษาของแอดให้นะคะ ถ้าว่าสามตัวมันก็จะมีวัดดวงวัดใจวัดวาอารามกันไป เม็ดเดียวของเราก็หมายถึงเราฟันนะคะ ตัดสินใจฟันนะคะ สูตร อ่า สูตรท่านอื่นอาจจะไม่เด่นตัวนี้แต่สูตรแอดมันเด่นนะคะ มันเด่นแอดกับไปตามสูตรเจ้าของนี่แหละนะคะ ก็พาเจ้าของเข้าป่าเข้าดงนะคะ ก็ลองดูเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ ช่องเรามีหลากหลายสูตรหลากหลายแนวทางนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ เม็ดเดียวใน เอฟ ซี กับ มาก็ลองเบิ่งค่ะทุกคน บ่มักเข้ากับเบิ่งคือเก่าล่ะจ้ะ ชอบก็ดูไม่ชอบก็ดูนะคะ เอานี่แปดเก้าแคปเอาและบ่จ้ะ เอามาดูกันเลยนะคะ ทุกคนแนวทางนะคะ งวดประจำวันที่เนาะ งวดประจำวันที่ เม็ดเดียวนะคะ เอาเอ็นหาเม็ดเดียวบ่พอ สูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ โอ้หนาไม่แล้วค่ะทุกคน มัวแต่เปิดหาอยู่นะคะ อันนี้ของตัวเก่านะคะ ของตัวเก่านะคะ ลืมนะคะ ว่าอยู่เล่มใหม่แล้วนะคะ ทุกคน มาเล่มใหม่แล้วนะคะ ก็มีเลขฝันมาให้ด้วยนะคะ กลัว เอฟ ซี ไม่เห็นนะคะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะแปดเหมือนกันกับเออนี่เลยนะคะแปดเหมือนกันกับรัฐบาลไทยเลยนะคะ สเต็ปเดียวกันเลยนะคะ แสดงว่าห่วยบ่ไปลาวกับไทยแล้ววะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ สูตรเม็ดเดียวตำลาววันพุธของแอดนะคะ ให้ไปที่แปดนะคะ บาทนี้ให้ไปที่แปดเอาชนใครนะคะ เสียววาบเลย เอฟ ซี บอก <laughs> แปดนะคะ ทุกคนแปดศูนย์ แปดหนึ่งนะคะแปดสองแปดสามแล้วก็แปดสี่นะคะ งบน้อยนะคะแปดห้าแปดหกนะคะ ทุกคนนะคะ แปดห้าหกแล้วก็เก้าแปดห้าหกค่ะทุกคนนะคะ เลขฝันนะคะ เอากับฝันว่าตำรวจนั่นล่ะเขายิงโจรเนาะแต่ว่าผู้ชายนี่ตายเต็มเลยนะคะ ก่อนเพิ่นสิพาผู้ร้ายไปโรงพักเพิ่นก็ว่า ห้าศูนย์แปดเด้อว่าซั่นผู้ชายเพิ่นฮ้องบอกเนาะค่ะเพิ่นฮ้องบอกห้าศูนย์แปดเด้อพอดีสูตรมันให้แปดพอดีนะคะ ทุกคนนะคะ มันเป็นตะคือบ่เนาะใจคอไม่ดีนะคะแปดเก้าศูนย์นะคะสำหรับสูตรแอดถือว่า เด่นเลยนะคะแปดเก้าศูนย์แต่ว่าแปดมันนำโด่งเพื่อนนะคะแอดก็เลยต้องเลือกแปดนะคะ ทุกคนก็ลองดูเด้อจ้ะ เอาลองเบิงจะลองเบิง เป็นตะคืออยู่เด้ เป็นตะคืออยู่เด้วันพุธนี่แปดก็มาดีมาบ่อยนะคะ น่าลุ้นอยู่ค่ะแคปเอาเลยนะคะ ทุกคนอันนี้สถิตินะคะ เรามีสถิติชวนฝันให้ดูนะคะ ทุกคน เอฟ ซี จะได้รู้ว่าเข้าไหมนะคะ มันเข้ามันอันนี้บอว่าสันเนาะอ่ะลองเบิงเด้อค่ะนี่นะคะ ผลก็ตามนี้เลยนะคะแอดก็ติ๊กไว้ให้นะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ เข้าหนึ่งงวดนะคะ หลุดสองงวด บางทีก็หลุดสามงวดนู่นค่ะ อ่าสลับกันหลุดนะคะ ทุกคนก็ลองดูนะคะ สูตรเม็ดเดียวมันเป็นเลขวัดดวงวัดใจวัดวาอารามนะคะ บางทีตัวชนมันก็ไม่ได้มาเสมอไปเนาะ แต่ละสูตรนะคะ ทุกคนนะคะ งวดวันที่หนึ่งนะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ไปที่แปดนะคะ งบน้อย แปดห้าแปดหก นะคะ เก้าแปดห้าหก นี่คือชุดสี่ตัวของเรานะคะ อ้าวแคปเอาจ้ะทุกคนขอให้โชคให้มานให้มั่งให้มีเด้อให้รวยกันนะคะ ทั้งรัฐบาลไทยลาวพัฒนาและก็รอบโลกเลยนะคะ แอดขออวยพรอวยชัยนะคะ ให้ชนะศึกครั้งนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ให้ได้ชนะศึกเด้อไป ตีทับค่ะ <laughs> เจอกันนะคะ หลังหวยออกพุ่นละค่ะสี่โมงเย็นนะคะ ได้เจอกันแน่นอนนะคะ สั่งซาบูหมูกระทะล่อโหลดค่ะสองทุ่มครึ่งรับเงินโหลดค่ะ เขาแน่นอนค่ะ เส้นเต้นตุบตับตุบตับตุบตับอยู่สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะโชคดีจ้าแม่แม่